อ้าว สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับท็อปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คือมันใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วนะครับท็อปก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอะไรดีๆในรอบปีให้ทุกคนกันนะครับนี่นะคะท็อปก็มี My Plan 2021 มาให้ทุกคนดูกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยเขาอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ทุกๆ ปีเลยท็อปก็จะมีตัว My Plan ตัวนี้นะครับไว้สำหรับกำหนดเป้าหมายชีวิต แล้วก็จดบันทึกความสุขของตัวเอง บันทึกรายรับรายจ่าย รวมถึงบันทึกการทำงานต่างๆของท็อปไว้ในนี้หมดเลยนะครับ เป็นไดอารี่ฉบับย่อๆของท็อปแล้วก็ดีมากๆ แล้วท็อปก็ชอบมากๆ ดูดีทุกคนน่ารักมากนะครับ แล้วก็ราคามันถูกมากนะครับ อยู่ที่เล่มละแค่ 30 บาทเองนะครับทุกคนคือมันดีมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้ท็อปก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับว่าปีนี้เขาอัปเดตอะไรบ้าง หลายๆ คนจะไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าท็อปใช้จริงหรือเปล่านะครับ นี่เขาใช้มาตั้งแต่ปี 2014 นะครับทุกคนดูคือใช้เยอะมากใช้มาแบบทุกๆ ปีแหละทุกคนดูใช้มาแบบทุกปีจริงๆนะดูดิดูดิดูดิแล้วก็ปีนี้ครับซึ่งมันเป็นปีที่ดีมากๆอีกปีหนึ่งนะครับท็อปก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจดบันทึกไดอารี่แล้วก็แผนการดำเนินชีวิตของตัวเองแบบน่ารักน่ารัก cute ๆกันนะครับเนาะทุกคนเนาะดังนั้นวันนี้ท็อปก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยครับไปกัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูทีละหน้ากันเลยนะครับเรามาดูหน้าแรกกันเลย ปีนี้เป็นปี 2021 นะครับ คือเขาทำมาได้น่ารักสุด cute มาก ก็อย่างที่ท็อปบอกนะครับ ก็จะมีสีสีเหมือนเดิมนะครับ เราเริ่มดูหน้าแรกกันเลยนะครับเปิดออกมาเลย อุ๊ยแบบน่ารักมากเลยทุกคน คือปีนี้เป็นปีแรกนะครับทุกคนที่เขามีสติกเกอร์แบบนี้ให้ ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับทุกคนนี่ สามารถเอาไปแปะในไดอารี่ได้นะครับทุกคน น่ารักก็โอ้ย cute มาก ปีนี้ดีมากๆนะครับ นี่ไปดูหน้าต่อไปนะครับ ข้างในหลายๆ คนถามว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีเป็นปฏิทินนะครับ โดยรวมของปีนี้นะครับ วันหยุดวันสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่จำเป็น เช่นเบอร์ฉุกเฉิน เหตุด่วนเหตุร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนเนาะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ แล้วอันนี้นะครับก็จะเป็น project plan ของปี 2021 ที่เราตั้งใจจะทำไว้นะครับ หน้านี้เนี่ยเราก็จะเอาไว้เขียนแบบว่าอ่ะเดือนมกราหลักๆ แล้วเราจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญแล้วก็เขียนไปตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคนแบบตรงที่ทุกคนต้องการเลยตัว project plan นะครับทุกคนก็ได้เห็นชัดเจนว่าปีนี้เราจะทำอะไรใหญ่ๆบ้าง เช่นเดือนกันยา เราจะซื้อรถอะไรแล้วก็เขียนตรงนี้เลย เราจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วก็จะต้องเขียนตรงนี้เลยนะครับอ่ะเราไปดูหน้าต่อไป หน้านี้นะครับทุกคนก็จะเป็น project plan เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฉบับที่ให้เราเห็นภาพองค์รวมต่อ 1 ปี แต่ทุกเดือนอยู่ในหน้าเดียวกันหมดนะครับทุกคน ทุกคนก็เอามาใส่เนาะว่าเดือน October เนี่ยเดือนตุลาทุกคนจะเอาอะไรมา ทุกคนจะทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นแผนคร่าวๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบ plan ที่เราจะเขียนไดอารี่นะครับทุกๆวันนะครับ แล้วก็ท็อปเนี่ยจะชอบเขียนแบบรายรับรายจ่ายวันนี้มีรายจ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะชอบเขียนตารางนัดกับแบบว่า เกิดเรามีนัดกับใครหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรเราก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่เรามีอะไรแบบกลัวลืมหรือว่ากันลืมนะครับ
ให้เรามาใส่ช่องโน้ตตรงนี้นะครับเนาะ
นี่ทุกเดือนก็จะเป็นอย่างนี้กุมภาก็น่ารักทุกคน มีนาเมษา พฤษภา มิถุนา เห็นไหมเขาจะบอกวันหยุดหมดเลยนะครับทุกคนคือดีมากๆกรกฎาคม สิงหา กันยา ตุลาพฤศจิกา ธันวาเห็นไหมครับข้อดีของเขานะก็คือเขาไม่ได้เป็นตารางแบบตารางเปล่าๆโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเขามีแบบวันหยุดวันอะไรให้เราด้วยอย่างเงี้ยครับทำให้เราง่ายมากไม่ต้องแบบพกอะไรหลายๆเล่มนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราไปซื้อ My Plan ที่อื่นนะทุกคนเขาก็จะมีแต่ตารางเป็นช่องว่างๆแล้วก็เขียนวันที่1วันที่2วันที่3แต่เขาไม่มีวันหยุดสำคัญให้เราเลยท็อปก็แบบไม่ค่อยชอบเนาะท็อปก็ชอบแบบตัวนี้แล้วก็ love ตัวนี้มากกว่านะครับ แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็น
Project Plan ของปี 2022 นะครับ
เขาจะให้แบบนี้มาล่วงหน้าทุกเล่มเลยครับทุกคนนี่ซึ่งมันดีมากแล้วข้างหลังนี้นะคะเผื่อเราไปไหนเราต้องการจดโน้ตแต่ไม่ต้องการจดในตารางของเราแล้วก็เอามาจดข้างหลังนะครับโน้ตแต่ละหน้าก็จะมีสีสันที่หลากหลายไปนะครับทุกคนนี่ เห็นไหม น่ารักมากๆเลยคือท็อปชอบมากๆนะครับแล้วก็ไว้จดโน้ตสำคัญได้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น Monthly Goal นะครับแล้วแต่นะครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีอยากทำอะไรบ้างเราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการทำอะไรบ้างเช่นแต่ว่าเดือนตุลาเราอยากลดน้ำหนักให้ได้5กิโลแล้วก็เขียนลงไปตรงนี้นะครับซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับเขาจะไม่ได้เขียนปีมาให้เพราะว่าเขาก็ไว้ให้เราตั้ง goal เนาะว่าเราจะตั้ง goal เนี่ยเป็นปีอะไรแล้วก็เดือนอะไรนะคะทุกคนซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนี่หน้าสุดท้ายก็มีสติกเกอร์มาให้อีกด้วยทุกคนซึ่งปีนี้นะครับเขาทำได้ดีมากๆเลยคือท็อป love มากๆนะครับที่เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยดูดิน่ารักอย่างเงี้ยเป็นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยทุกคนอ่ะแต่ว่าเราจะเอาไปแปะหนึ่งอันละกันแปะเดือนอะไรดีนะ เขาจะเอาไว้แปะเดือนตุลาละกันวันที่11เป็นวันเกิดของท็อปท็อปก็จะแปะ ติ้งตองเนี่ยน่ารักสุด cute มาก love มากนะครับทุกคนยังไงก็แนะนำให้ทุกคนไปซื้อนะครับนี่ดูราคานะครับเขาก็จะเขียนไว้ด้านหลังนี้ชัดเจนเลยว่า30 บาทนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนจะไปหาซื้อกันที่ไหนเนาะท็อปใช้มาตั้งแต่2014ทุกคนดู2014 2015หาไม่เจอทุกคนคือมันไม่มีอ่ะตอนปี2015ก็เลยต้องจดในตารางอย่างอื่นก่อนนะครับแล้วก็มาเจออีกทีตอนปี2016 2017 2018 2019 2020 แล้วก็ปี 2021 ที่ใกล้จะถึงนะครับทุกคนเอาไว้บันทึกความสุขไว้บันทึกความทรงจำนะครับนี่ทุกคนเขาจะมีเคล็ดลับอย่างสมมติว่าอย่างบางปีอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยท็อปก็จะเอาอั่งเปามาใส่ไว้ด้านหลังนะครับทุกคนเนาะเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บเงินนะครับ คือถ้าสมมติว่าเป็นไดอารี่แบบนี้ท็อปจะไม่ให้ใครดูเลยเพราะว่าท็อปจะเขียนแบบอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ท็อปมีความสุขนะครับเนาะซึ่งแบบมันเขินอะเวลาจะให้ทุกคนดูนะครับอันนั้นเนี่ยท็อปก็อยากจะบอกว่า My Plan เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจและเป็นความน่ารักตะมุตะมิที่สามารถเติมเต็มให้ทุกคนแต่ละปีได้นะครับทุกคนก็ลองทำกันดูเนาะมันน่ารักมากๆนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับท็อปใช้แล้วมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับก็ใช้กันได้นะครับเติมความสดใสให้ตัวเองทุกวันนะครับ
แล้วก็ท็อปก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับ My Plan ปี 2021 นะคะ ตัวนี้ท็อปไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่คือท็อปชอบจริงๆ และอยากแบ่งปันให้ทุกคนจริงๆครับว่ามันเป็นไดอารี่ที่ดีมากๆ ทุกคนก็เห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเอาไว้ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะดังนั้นท็อปก็เลยอยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายกับชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะปีนี้หรือปีไหนๆนะครับก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่เรื่องดีๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ moment นะคะสำหรับวันนี้ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ